มาลุยกันต่อครับผมอ่ะมาดูแบบฝึกหัดกันครับอ่าอันนี้เป็นข้อสอบ N เก่าเนาะแต่ว่าในในการเรียนรู้ข้อสอบ N เก่าเนี่ยมันจะมีประโยชน์เพราะว่ามันก็จะคล้ายๆแบบฝึกหัดเนาะข้อสอบ N เก่าเนี่ยจะบอกว่ามันจะง่ายกว่าข้อสอบแพทหนึ่งสมัยปัจจุบันก็จริงถูกป่ะแต่ว่ามันจะมีโอกาสเรียนรู้อ๋อข้อสอบแนวนี้ทำแบบนี้เราจะได้ฝึกฝนกระบวนการไปด้วยกันเลยดีกว่าไปเรียนแบบฝึกหัดแบบปกติธรรมดามันจะง่ายเกินไปเนาะอ่ะเราเรียนรู้จากข้อสอบได้เลยครับผมอ่ะมาลุยกัน บอกว่า P Q R S และ T เป็นประพจน์อ่ามันก็คือเป็นประพจน์เนาะโอเคถ้าประพจน์ไอ้ตรงนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จอ่ามีค่าความจริงเป็นเท็จแล้วประพจน์ในข้อใดต่อไปนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จแสดงว่าเขาถามว่าค่าความจริงเป็นเท็จเนี่ยอยู่ในข้อใดอ่าเดี๋ยวเราจะไปหาอีกทีนึงเนาะเป็นเท็จ เอาตัวนี้ก่อนครับเป็นเท็จตัวนี้ปุ๊บเรารู้ว่าเป็นไงครับ เป็นเท็จเราก็ใส่ไปเลยนะไม่ต้องลอกโจทย์ซ้ำเป็นเท็จ แสดงว่าหน้าก็ต้องเป็นจริงหลังก็ต้องเป็นเท็จถูกป่ะเพราะว่าเราท่องว่าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จโอเคเนาะข้างหน้าเชื่อมด้วยและครับเราก็จะได้ว่าอะไรนะจริงและจริงเป็นจริงนี่ไง แสดงว่า P เป็นจริง Q เป็นจริงเห็นป่ะจริงและจริงเป็นจริง โอเคเนาะไอ้ตัวนี้ท่องว่าอะไรนะหรือท่องว่าเท็จหรือเท็จเป็นเท็จนี่ไงเท็จหรือเท็จเป็นเท็จ ก็ได้ R กับ S เป็นเท็จเหลืออะไรครับ T ไม่รู้ถูกป่ะ T ไม่รู้ก็ใส่ T ไม่รู้ไว้ไม่ต้องอะไร ถูกป่ะเพราะว่า T เรายังไม่รู้เคลียร์เนาะแล้วเราก็มาไล่ทีละข้อครับอ่ะมาดูกัน <coughs> P เป็นจริงอ่ะ P เป็นจริง Q เป็นจริงปุ๊บได้ออกมาเป็นอะไรครับได้ออกมาเป็นจริงถูกป่ะเพราะว่าจริงและจริงเป็นจริงเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ S เป็นอะไร S เป็นเท็จ T ไม่รู้อ่า T ไม่รู้ปุ๊บเราจะรู้ไหมไม่รู้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้า T เป็นเท็จก็ออกเป็นเท็จถูกป่ะถ้า T เป็นจริงก็ออกเป็นจริงถูกป่ะแสดงว่าตัวนี้ก็ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ปุ๊บเราคำตอบเรารู้ไหมก็ไม่รู้อยู่ดีเพราะเพราะว่าอะไรก็ต่อเมื่อเหมือนกันจริงต่างกันเท็จถูกป่ะอ่ะเราก็ไปหาต่อครับ P เป็นจริง S เป็นเท็จอ่า S เป็นเท็จคำตอบก็ต้องได้เป็นอะไรครับได้เป็นเท็จถูกป่ะเพราะว่าและเราท่องว่าจริงและจริงเป็นจริงนอกนั้นเป็นเท็จถูกป่ะเท็จแล้วอะไรก้อนข้างหลังพี่เบิร์ดยังไม่ต้องสนใจเลยก็ได้ถูกป่ะเพราะว่าเราท่องว่าอะไรนะจริงแล้วเท็จ เป็นเท็จนอกนั้นเป็นจริงเท็จโผล่มาตัวเดียวก็ได้คำตอบออกมาเป็นจริงได้เลยถูกป่ะอันนี้เอาไหมก็ไม่เอาเพราะว่าเขาต้องการอะไรเขาต้องการเป็นเท็จแต่ไอข้อนี้มันจริงเคลียร์เนาะโอเคป่ะอ่าลุยต่อครับ ข้อสามบอกว่า P และ S P เนี่ยเป็นจริง S รู้ไหม S เนี่ยเป็นเท็จ อ่ามันก็จะได้อะไรครับมันก็จะได้เท็จนั่นเอง หรือก็คือหรือโอเคป่ะ R เป็นอะไรครับ R เป็นเท็จ โอ้โทษทีเดี๋ยวใส่ตรงนี้แล้วกัน R เป็นเท็จแล้วก็ T เป็นไง T ไม่รู้ T ไม่รู้ปุ๊บแต่สนใจไหมเนี่ยเราท่องว่าจริงและจริงเป็นจริงนอกนั้นเป็นเท็จถูกป่ะเท็จโผล่มาตัวเดียวก็เป็นเท็จได้เลย ตัวนี้เราก็จะได้เท็จหรือเท็จครับเท็จหรือเท็จก็ต้องเป็นเท็จนั่นเอง โอเคป่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเท็จก็ตอบเลยครับตอบข้อสาม เขียนไหมอ่ะ ทีนี้น้องบอกว่าอ่ะพี่ทำให้ดูอีกข้อแล้วกันอ่ะทำให้จนสุดเลยแล้วกันเนาะ R เป็นเท็จครับ อ้าวตรง P เรายังไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าเราท่องจริงแล้วเท็จเป็นเท็จนอกนั้นเป็นจริงถูกป่ะเท็จโผล่มาตัวเดียวก็เป็นจริงได้เลยเชื่อมด้วยและครับ S เป็นเท็จนี่ก็เหมือนกันถูกป่ะเท็จโผล่มาตัวเดียวก็จริงจริงและจริงก็ต้องเป็นจริง เคลียร์เนาะไม่ยากเลยโอเคป่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ตอบข้อสามครับผม ข้อต่อไปเป็นข้อสอบ เอ เน็ต สี่สิบเก้า ครับมาดูกัน บอกว่า พี คิว อาร์ เนี่ยเป็นประพจน์ถ้า P แล้วไอ้ก้อนนี้ Q หรือ R เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริงอ่ะเป็นจริงโอเคป่ะ และไอ้ก้อนนี้ครับมีค่าความจริงเป็นเท็จ อ่าทีเนี้ยพอน้องเจอข้อสอบน้องก็ต้องดูก่อนว่าเฮ้ยเราทำกรณีไหนง่ายกว่าเราต้องทำกรณีล่างง่ายกว่าถูกป่ะเพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็นเท็จถูกไหมเราจะได้ว่าเท็จหรือเท็จเป็นเท็จถูกป่ะ โอเคป่ะสิ่งที่เราได้มาก็คือ P เนี่ยครับเราได้ P เป็นเท็จแน่ๆ ถูกป่ะแต่ว่า Q และ R เนี่ยรู้ไหมว่าเฮ้ยมันเป็นเท็จมันมันมันเป็นเท็จเนี่ยมันมีหลายกรณีถูกป่ะ Q อาจจะเป็นจริง R เป็นเท็จก็ได้ถูกป่ะ ทีนี้เราก็ย้อนกลับขึ้นไปดูข้างบนครับ P เป็นเท็จ อ้าวแล้วไอ้ก้อนเนี่ยมันก็ต้องเป็นจริงถูกป่ะเป็นเป็นจริงหรือเป็นเท็จก็ยังได้ถูกไหมก้อนนี้ โอเคป่ะเพราะว่าเราท่องว่าเนี่ยจริงแล้วเท็จ เป็นเท็จ แต่เท็จโผล่มาข้างหน้ามันก็เป็นจริงอยู่แล้วอ่ะถูกป่ะแสดงว่าก้อนหลังเนี่ยเขาไม่สนใจเลยน้องจะจริงก็ได้น้องจะเท็จก็ได้โอเคป่ะ Q และ R เนี่ยเป็นเท็จแสดงว่ามันอาจจะเป็นเท็จตัวใดตัวหนึ่ง หรือเป็นเท็จทั้งสองตัวเลยก็ได้มันวิเคราะห์ได้หลายกรณีเพราะฉะนั้นพี่เบิร์ดเลยบอกว่าอ๋อเราให้กำหนดให้ไปเลยครับวิธีลัด ให้ สมมุติว่าพี่บอกว่าพี่ให้ Q เป็นจริง R เป็นเท็จหรือน้องจะบอกว่าให้ Q เป็นเท็จ R เป็นจริงก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรากำหนดเลยนะ กำหนดยังไงก็ได้ถูกป่ะเพราะว่าถ้ากำหนดตัวใดตัวนึงเป็นเท็จตรงนี้มันก็จะเป็นเท็จทันทีโอเคป่ะเก็ตเนาะเก็ตเนาะแล้วก็ ถ้าตัวนี้เป็นเป็นไงครับไม่เหมือนกันมันเป็นจริงมันก็ยังเป็นจริงอยู่ดีหรือถ้ามันเป็นเท็จมันก็ยังเป็นเท็จอยู่ดีถูกป่ะโอเคเนาะอ่ะเราลองมาแทนกันดู เขาถามว่าข้อใดมีค่าความจริงเป็นเท็จครับอ่ะข้อใดมีค่าความจริงเป็นเท็จ เราก็มาลุยกันดู ถ้า Q เป็นเท็จนิเสธ Q ก็จะต้องเป็นจริงถูกป่ะ อ่าหรืออะไรเราบอกว่าเราไม่สนใจแล้วคำตอบมันจะต้องได้จริง โอเคป่ะเพราะว่าเราท่องว่าอะไรหรือเราท่องว่าเท็จหรือเท็จเป็นเท็จนอกนั้นเป็นจริงถูกไหม P เนี่ยเป็นเท็จอ่า P พี่เบิร์ดเอามาใส่ตรงนี้แล้วกัน P เป็นเท็จถูกป่ะ นิเสธ P ก็เลยกลายเป็นจริง แล้ว โอเคป่ะนิเสธ P เป็นจริงครับ หรือ Q Q รู้ไหม Q เป็นเท็จอ่ะ Q เป็นเท็จ ไอ้ก้อนนี้ก็ได้อะไรอยู่ดีครับ อ่ะมันก็จะได้จริงถูกป่ะ ตัวนี้ เท็จหรือเท็จเป็นเท็จนอกนั้นเป็นจริงก็จริงถูกป่ะแสดงว่าก็ออกเป็นจริงเคลียร์ป่ะ get เนาะอ่าต่อมาครับ Q หรือ R ครับอ่า Q หรือ R เรารู้ว่าตัวนี้เป็นไงครับ Q เป็นเท็จ R เป็นจริง เราก็จะได้ตัวนี้ว่าเป็นจริง แล้ว P เป็นเท็จนิเสธ P ก็ต้องเป็นจริงนิเสธ P เป็นจริงปุ๊บไอ้ก้อนหลังไม่สนใจแล้วยังไงก็ต้องเป็นจริงแน่นอนถูกป่ะจริงหรืออะไรก็ไม่รู้ต้องเป็นจริงถูกป่ะเพราะเราเราท่องว่าเท็จหรือเท็จเป็นเท็จนอกนั้นเป็นจริงตัวนี้ก็เป็นจริงครับ ถ้าแล้วเป็นไงครับจริงแล้วเท็จเป็นเท็จนอกนั้นเป็นจริงก็เป็นจริงอยู่ดี โอเคป่ะต่อมา Q เป็นเท็จนิเสธ Q ก็เลยเป็นจริง จริงหรืออะไรไม่ไม่ต้องสนใจตัวนี้ต้องออกเป็นจริง โอเคป่ะต่อมา P เป็นเท็จครับเนี่ยเท็จและอะไรก็ไม่ต้องสนใจและยังไงก็ต้องเป็นอะไรครับเป็นเท็จถูกป่ะ เพราะว่าเราท่องว่าและจริงและจริงเป็นจริงนอกนั้นเป็นเท็จเท็จโผล่มาตัวเดียวเป็นเท็จได้เลยจริงแล้วเท็จก็เป็นเท็จครับเนี่ย สรุปแล้วก็คือข้อสี่เนี่ยเป็นเท็จ โอเคป่ะข้อใดเป็นเท็จก็ตอบข้อสี่นั่นเอง โอเคป่ะไม่ได้ยากเลยกำหนดไปได้เลยนะโอเคเนาะโอเคเนาะอ่ะไปลุยกันต่อ เอ็น สี่สิบสี่ ครับบอกว่า พี คิว เป็นประพจน์ถ้า P แล้ว Q แล้วไอ้ก้อนเนี้ยมีค่าความจริงเป็นเท็จ แล้วประพจน์ข้อใดต่อไปนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ อ่ะเรามาหาตรงนี้ก่อน เป็นเท็จเราก็จะได้ว่าอะไรนะหน้าต้องเป็นจริง หลังต้องเป็นเท็จถูกป่ะ หาก้อนไหนง่ายกว่าหาก้อนหลังง่ายกว่าถูกไหมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านี่ไงข้างหลังมันเป็นเป็นเท็จนี่มีกรณีเดียวก็คืออะไรนะ เท็จหรือเท็จเป็นเท็จโอเคป่ะแต่น้องดูครับตรงนี้เป็นไงครับใส่ตรงนิเสธนิเสธ Q เป็นเท็จแสดงว่า Q ต้องเป็นจริงถูกป่ะ Q เป็นจริง P เป็นเท็จนั่นเอง โอเคไหมโอเคป่ะเราก็ลองมาเช็คดูครับ Q เป็นจริงเรายืมไปข้างหน้า P เป็นเท็จ เป็นไงครับเท็จแล้วจริงก็ยังต้องเป็นจริงอยู่ดีโอเคป่ะสอดคล้องกันเนาะ เคลียร์เนาะสอดคล้องกันอ่ะเรามาดูต่อครับว่าข้อใดมีค่าความจริงเป็นเท็จเราก็เอาไปแทน P เป็นเท็จอ่ะตัวนี้นิเสธ P ก็กลายเป็นจริง นิเสธ P เป็นจริงปุ๊บไม่ต้องสนใจเลยไอ้ตรงข้างหลังจริงๆไม่ต้องหาก็ยังได้ต้องรู้ว่าเป็นจริงแน่นอน โอเคป่ะเพราะหรือเราท่องว่าอะไรนะเท็จหรือเท็จเป็นเท็จต้องนับเป็นจริงถูกป่ะ ต่อมา P เป็นเท็จนิเสธ P เป็นจริง อ่าและ Q เป็นอะไร Q เป็นจริงจริงและจริงก็ยังต้องเป็นจริงนั่นเองนี่ไอ้ข้อนี้เป็นจริงก็ไม่เอาอีกเพราะเขาถามว่าเป็นเท็จถูกปะ ไปดูต่อครับ P เป็นเท็จ Q เป็นจริงอ่าเราจะได้อะไรครับก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อเชื่อว่าเหมือนกันจริงต่างกันเท็จไอ้ตัวนี้มันต่างกันก็จะต้องเป็นเท็จนั่นเอง โอเคป่ะก็ตอบข้อสามนี่แหละ เคลียร์เนาะอ่ามาเช็คอีกข้อหนึ่งแล้วกัน P เป็นเท็จนิเสธ P ก็ต้องเป็นจริง แล้ว Q เป็นจริงจริงแล้วจริงก็ยังต้องเป็นจริงอยู่ดี โอเคป่ะเพราะเราเราท่องว่าอะไรจริงแล้วเท็จเป็นเท็จถูกป่ะนอกนั้นเป็นจริง เคลียร์เนาะตอบข้อสาม โอเคป่ะอ่ะไปลุยต่อครับ ต่อมา พี คิว อาร์ เป็นประพจน์ซึ่งทำให้ไอ้นี่ ประพจน์เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จ มีค่าความจริงเป็นเท็จก็ไม่ยากอะก็มันมีกรณีเดียวก็ลากขึ้นไปหน้าเป็นจริง หลังเป็นเท็จอ่า หาตัวไหนก่อนดีเราต้องหาตัวที่เป็นเท็จก่อนถูกป่ะเพราะเป็นจริงมันเป็นจริงได้หลายกรณีก็แสดงว่าหน้าต้องเป็นจริง หลังต้องเป็นเท็จใส่ตรงที่นิเสธนะใส่ตรงที่นิเสธโอเคป่ะนิเสธ P เป็นจริงแสดงว่า P เป็นเท็จ นิเสธ R เป็นเท็จแสดงว่า R เป็นจริง โอเคเนาะ P เป็นเท็จยืมไปข้างหน้า โอเคป่ะอ้าวเท็จแล้วอะไร Q ก็ไม่รู้ถูกป่ะ Q ไม่รู้ปุ๊บมันเป็นได้ทั้งจริงและเป็นเท็จก็ไม่รู้ครับโอเคป่ะเพราะว่าถ้า Q เป็นเท็จมันก็เป็นจริงอยู่ดี Q เป็นจริงก็เป็นจริงแสดงว่า Q ก็ไม่รู้เป็นอะไรก็ได้โอเคป่ะเราก็เอาตัวนี้ครับไปตอบคำถามโอเคเขาถามว่าอะไร ประพจน์ในข้อใดมีค่าความจริงเป็นจริง ก็เอามาแทนอ่า Q ไม่รู้อ่ะไม่รู้ก็ไม่รู้สิ อ่าหรือนี่ P เป็นเท็จ และ R เป็นจริงนี่ไอ้ก้อนนี้ แสดงว่าเราจะได้อะไรครับไม่รู้หรือตัวนี้เป็นไงครับจริงและจริงเป็นจริงนอกนั้นเป็นเท็จเป็นเท็จถูกปะโอเคปะ หรือ อ่าไม่รู้หรือเท็จยังไงก็ต้องเป็นไงครับรู้ไหมไม่รู้อยู่ดีถูกปะมันก็ไม่รู้อยู่ดีนั่นเองเพราะว่าถ้าไอ้ Q เนี่ยเป็นอะไรครับ Q เป็นจริงมันจะเป็นจริง Q เป็นเท็จมันจะเป็นเท็จแสดงว่าตรงนี้มันต้องได้ตาม Q นั่นเองโอเคปะเคลียร์เนาะต่อมา P P เป็นเท็จ Q ไม่รู้ แสดงว่าตัวนี้เป็นไงรู้ไหมไม่รู้ครับ และ R เป็นจริง สรุปรู้ไหมไม่รู้อยู่ดีถูกป่ะ เพราะว่าถ้า Q เป็นจริงมันก็เป็นจริง Q เป็นเท็จก็เป็นเท็จ Q ไม่รู้เราก็เลยไม่รู้นั่นเองโอเคป่ะต่อมา Q ไม่รู้ครับ P เป็นอะไร P เป็นเท็จ R เป็นอะไร R เป็นจริง เชื่อมด้วยหรือถูกป่ะไอตัวนี้ไม่รู้เนาะ และตัวนี้เป็นอะไรครับเป็นจริงถูกป่ะ สรุปรู้ไหมไม่รู้เพราะว่าถ้า Q เป็นจริงก็เป็นจริง Q เป็นเท็จก็เป็นเท็จแสดงว่าตัวนี้ก็ไม่รู้ ต่อมา P P เป็นอะไรครับจริงๆตอบแล้วคือข้อสี่เพราะว่าข้ออื่นมันผิดหมดละ P เป็นเท็จถูกป่ะแสดงว่าไอ้ก้อนหน้าเราสนใจ Q ไหมไม่สนใจแล้วถูกป่ะเพราะว่าเป็นไงครับเราท่องว่าจริงและจริงเป็นจริงนอกนั้นเป็นเท็จ P เป็นเท็จปุ๊บมันจะเป็นเท็จทันทีหรือ R เป็นอะไรครับ R เป็นจริง นี่ หรือเราท่องว่าอะไรนะเท็จหรือเท็จเป็นเท็จนอกนั้นเป็นจริง R เป็นจริงปุ๊บเป็นจริงทันทีนี่เป็นจริง ก็ตอบโอเคป่ะตอบข้อสี่นั่นเอง ง่ายไหม ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยโอเคไหมต่อมา เอ็น สี่สิบแปด ครับอันนี้ให้มาสองประพจน์ บอกว่า P Q R S เป็นประพจน์ถ้าไอ้ก้อนเนี้ยมีค่าความจริงเป็นจริง แล้วก้อนนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จอ่า ข้อนี้ข้อแบบนี้น่าสนใจนะมันออกข้อสอบง่ายๆเลยน้องไปทำที่โรงเรียนก็ออกข้อสอบแนวนี้สบายมาก ถามว่า ประพจน์ในข้อใดมีค่าความจริงเป็นเท็จอ่าประพจน์ในข้อใดมีค่าความจริงเป็นเท็จแสดงว่าเราก็ต้องไปหาค่า พี คิว อาร์ ตัวนี้ออกมาก่อนโอเคไหม ตรงนี้เชื่อมด้วยจริงตรงนี้เชื่อมด้วยเท็จพี่เบิร์ดบอกว่าทำไอ้ก้อนข้างล่างก่อนง่ายกว่าเนาะอ่าเป็นเท็จครับ แสดงว่าหน้าเป็นจริงหลังเป็นเท็จได้ R ออกมาเป็นเท็จโอเคป่ะตัวนี้เชื่อมด้วยและครับแสดงว่าจริงและจริงเป็นจริงแสดงว่าได้ P เป็นจริง S เป็นจริงโอเคป่ะ เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะ ตัวนี้เรา <coughs> ขอทำไปในข้อสอบไปเลยนะตัวเล็กหน่อยก็พยายามลองดูแล้วกันเดี๋ยวใครมีเอกสารก็ง่ายไม่มีปัญหาตัวนี้เป็นจริงแสดงว่าต้องเชื่อมด้วยอะไรนะเชื่อมด้วยและแสดงว่าก็ต้องเป็นอะไรจริงและจริงเป็นจริงถูกป่ะ ก้อนหน้าก็จะต้องเป็นจริงโอเคป่ะ ก้อนหน้าก็จะต้องเป็นจริงตัวนี้เป็นเป็นและเนาะแสดงว่า ก้อนหน้าเป็นจริงก้อนหลังก็จะต้องเป็นจริงนั่นเอง โอเคป่ะ ได้เนาะได้เนาะแล้วเราลองดูครับเอาตัวที่เรารู้แล้วเนี่ยไปแทนค่าตัวที่เรารู้แล้วคืออะไรตัวนี้เป็นจริงเนาะ น้องบอกว่าตัวเล็กเกินตัวเล็กเกินอ่ะเดี๋ยวพี่เบิร์ดลอกมาให้ตรงนี้ดีกว่า P แล้ว นิเศษ Q หรือ R มันจับวงเล็บแบบนี้ ปิดแบบนี้ และ Q หรือ S แบบนี้ โอเคป่ะ ไอตัวนี้เป็นจริง เป็นจริงแสดงว่าก้อนหน้าต้องเป็นจริง ก้อนหลังต้องเป็นจริง ถูกปะ มองเห็นไหมแล้วค่อยๆย้อนกลับขึ้นไปหาแต่ละตัวเอาตัวที่หาได้ครับไปแทนก่อน ตัวที่หาได้มีอะไรมี R นี่ไง R หาได้ R เป็นเท็จก็เอาเท็จไปใส่ S ล่ะ S เป็นจริงเอาจริงไปใส่ นี่ อะไรอีก P ล่ะ P เป็นจริงเอาจริงไปใส่ นี่ได้ตรงนี้ถูกปะ ถ้าตรงนี้ครับเราดูซิว่าให้ตัวนี้เป็นจริงแล้ว Q มันก็เป็นจริงได้เป็นเท็จได้ถูกปะมันเป็นได้ทั้งคู่เลยถูกปะเพราะว่ายังไงจริงแล้วมันก็เป็นจริงเราก็ต้องไปไปพยายามหาก้อนหน้าครับตรงนี้เชื่อมด้วยหรือถูกปะ หรือเนี่ยจะเป็นเท็จก็คือเท็จหรือเท็จเป็นเท็จแสดงว่าก้อนหน้าต้องเป็นอะไรครับก้อนหน้าต้องเป็นจริงถูกปะมันถึงจะออกเป็นจริงถ้าก้อนหน้าเป็นจริงครับนิเสธ Q มันก็จะต้องเป็นอะไรครับ นิเสธ Q เนี่ยถ้านิเสธ Q เป็นเท็จมันจะเป็นเท็จทันทีถูกป่ะเพราะฉะนั้นครับนิเสธ Q มันต้องเป็นจริงแสดงว่า Q มันต้องเป็นเท็จ โอเคป่ะ get เนาะ get เนาะอ่าได้ Q ออกมาเป็นเท็จนั่นเอง โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ก็คือมีอะไรบ้างอ่าเรามาหากัน P เนี่ยเป็นจริง S เป็นจริงอ่าพี่เบิร์ดก็บอกว่าอ๋อ P กับ S เนี่ยเป็นจริง โอเคป่ะต่อมา R กับ Q จะเป็นเท็จ เราก็เอาตัวนี้ไปแทนต่อ โอเคป่ะไปแทนหาว่าข้อใดมีค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองอ่ะไปหากัน P เป็นจริง Q เป็นเท็จ อ้าวจริงแล้วเท็จเป็นเท็จทันที ก็ตอบข้อหนึ่งนั่นเองโอเคป่ะ อ่ะมาดูต่อข้ออื่นเพื่อความรู้นะแต่ถ้าพอเราทำในห้องสอบเนี่ยเจอปุ๊บต้องรีบตอบแล้วไปทำข้ออื่นต่อโอเคนะ Q Q เป็นเท็จ อ้าวเท็จแล้วอะไรไม่ต้องสนใจเลยครับเป็นไงครับ เป็นจริงแน่นอนเพราะว่าเราท่องว่าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จเท็จโผล่มาตัวเดียวเป็นจริงทันทีโอเคเนาะต่อมา R R เป็นเท็จอันนี้ก็เหมือนกันครับเห็นปะโผล่มาตัวเดียวปุ๊บเป็นจริงทันที เคลียร์เนาะ S อ่ะ S เป็นจริงครับ P เป็นจริงอ้าวยังไงก็จะต้องเป็นจริงอยู่ดีโอเคป่ะเพราะฉะนั้นสอง สาม สี่มันจะเป็นจริงนั่นเอง โอเคเนาะเขาถามข้อใดเป็นเท็จก็ตอบไปตั้งนานแล้วคือข้อหนึ่งครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคสุดยอดนะเทคนิคลัดสุดยอดในการเปรียบเทียบ ระหว่างเซตกับตรรกศาสตร์ดูครับว่าอ่าไอตัวเซตกับตรรกศาสตร์เนี่ยมันจะมีความเหมือนแล้วก็ความต่างกันยังไงได้บ้างแล้วจะมีนำไปอ่านำน้องไปสู่การใช้สูตรลัดขั้นเทพในเรื่องเซตแล้วก็ตรรกศาสตร์อีกทีหนึ่งครับผมไปลุยกันจบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันที